AEC News for Intelligence.
ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNEWS กับดิฉันอติพร ธรินทราชค่ะ ช่วงนี้มาติดตามรับฟังประเด็นข่าวสารวันนี้กันค่ะ มาร์คอัดปู 5 ปมไม่ไว้วางใจ นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎร อภิปรายต่อที่ประชุมสภาผู้แทนราษฎร ในวาระอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเป็นรายบุคคลว่า ขอเรียกร้องให้นายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีที่ถูกอภิปราย เป็นผู้ชี้แจงและตอบคำถามด้วยตนเองสำหรับประเด็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี เนื่องจากการที่รัฐบาลไม่ยอมรับอำนาจศาลและอำนาจรัฐธรรมนูญ จนทำให้เกิดภาวะไร้ระเบียบ เกิดการประท้วงลุกลาม หากปล่อยให้เป็นอย่างเหตุการณ์ดังกล่าว อาจจะทำให้เกิดภาวะของรัฐที่ล้มเหลว และประชาชนจะได้รับความเดือดร้อน อย่างไรก็ตามแม้ประชาชนจะลงคะแนนให้พรรคการเมืองเข้ามาเป็นรัฐบาล แต่ตนเชื่อว่าไม่ได้เป็นใบอนุญาตให้รัฐบาลนั้นเข้ามาปล้นชาติ ปล้นแผ่นดิน หรือทำทุจริตคอร์รัปชัน รวมถึงคุกคามปิดปากฝ่ายที่เห็นต่างสำหรับประเด็นการอภิปรายของฝ่ายค้าน จะชี้ให้เห็นว่านางสาวยิ่งลักษณ์เป็นศูนย์กลางของปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันอย่างบูรณาการทั้งต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำ รวมถึงปล่อยให้ทุจริตตั้งแต่บนยอดเขาไปสู่พื้นที่ทับซ้อนทางทะเลอย่างมีประโยชน์แอบแฝง การกระทำที่อ้างความเป็นรัฐบาลซึ่งได้รับเสียงข้างมากจากประชาชน แต่กลับมาสร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชน โดยหลายครั้งรัฐบาลจับประเทศและประชาชนเป็นตัวประกัน โดยนายกได้ปล่อยให้คนในกลไกของรัฐบาลทำทุจริต และหลายกรณีมีการเอื้อพวกพ้อง ผู้สนับสนุนทางการเมือง แกนนำมวลชนฝ่ายตนเอง และที่สำคัญรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์มีพฤติกรรมทำลายกลไกการตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชัน คือ 1. การทุจริตเรื่องจัดซื้อจัดจ้าง 2. การทุจริตในเชิงนโยบาย 3. การทุจริตที่ดำเนินการเตรียมการเลี่ยงระบบงบประมาณ 4. การทุจริตที่วางแผนโดยการทำลายกลไกระบบตรวจสอบทุจริตคอร์รัปชันทั้งในส่วนของปปท ปปช และกระบวนการยุติธรรม และ 5. มีการตรากฎหมายเพื่อเอื้อให้ทุจริตคอร์รัปชันมากยิ่งขึ้น นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อว่าสิ่งที่เกิดขึ้นได้สะท้อนวิธีคิดและวิธีการทำงานของรัฐบาลภายใต้การนำของนางสาวยิ่งลักษณ์คือการนำความเดือดร้อนของประชาชนมาบังหน้า โดย 1 ในการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมเมื่อปี 2554 มีการของงบประมาณ 1.2 แสนล้านบาท โดยไม่มีรายละเอียด รวมถึงมีการออกพระราชกำหนดให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อวางระบบบริหารจัดการน้ำและสร้างอนาคตของประเทศ วงเงิน 3.5 แสนล้านบาท ในประเด็นแรกคือการทุจริตเรื่องการจัดซื้อจัดจ้าง จะพบว่ารัฐบาลไม่เปิดโอกาสให้หน่วยงานภาคประชาชนเข้ามาตรวจสอบโครงการ ทางนี้ในข้อเท็จจริงพบว่าตามพระราชกฤษฎีกาบริหารจัดการน้ำวงเงิน 3.5 แสนล้านบาท ที่กำหนดให้เบิกก่อน 30 มิถุนายน 2556 และไม่ได้ใช้เงินตามที่กำหนด ถือว่ารัฐบาลได้ทำผิดกฎหมาย และหากยังคงเดินหน้าต่อเชื่อว่าจะเปิดโอกาสให้มีการทุจริตคอร์รัปชันในการจัดซื้อจัดจ้าง นายอภิสิทธิ์กล่าวต่ออีกว่า 2. มีการออกแบบนโยบายเพื่อเอื้อให้มีการทุจริตคอร์รัปชันทุกขั้นตอน คือ โครงการรับจำนำข้าวที่พบว่ามีพวกพ้องของรัฐบาลได้รับผลประโยชน์จากโครงการเกินครึ่งหนึ่งที่ชาวนาได้ประโยชน์ในประเด็นที่ฝ่ายหน้าและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตรวจสอบ คือ ยืนยันว่ามีการทุจริต โดยเฉพาะในกรณีการระบายน้ำ การนำข้าวไปบรรจุถุง ซึ่งมีหลักฐานการสูญเสียหลักหมื่นล้านบาท 3. การออกพระราชบัญญัติให้อำนาจกระทรวงการคลังกู้เงิน เพื่อพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านคมนาคมของประเทศ วงเงิน 2 ล้านล้านบาทที่พบว่ารัฐบาลได้ไปทำข้อตกลงกับประเทศจีน ให้เข้ามาทำโครงการรถไฟ โดยแลกเปลี่ยนกับการขายข้าว ทั้งนี้ผู้แทนหลายประเทศเป็นห่วงว่าการเปิดประมูลเรื่องดังกล่าว จะไม่เป็นไปตามแข่งขันปกติ นอกจากนั้นแล้วยังพบว่าการทำทุจริตยังลามมาถึงห้องประชุมสภา เพราะพบว่ามีการกดบัตรแทนกันระหว่างการลงมติร่างพรบกู้เงิน 2 ล้านล้านบาท 4. การโยกย้ายบุคคลที่ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบแกนนำคนเสื้อแดงระดับเล็ก โดยที่ผ่านมาได้มีการโยกย้ายเจ้าหน้าที่ที่ได้เสนอเรื่องตรวจสอบกรณีนำเข้ารถหรู ถือว่าเป็นการบั่นทอนการตรวจสอบ นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อไปว่า และ 5. การออกร่างพรบนิรโทษกรรม แก่ผู้ซึ่งกระทำความผิดเนื่องจากการชุมนุมทางการเมืองและการแสดงออกทางการเมือง เพื่อนิรโทษกรรมให้กับบุคคลที่ทำทุจริตคอร์รัปชันทำให้เป็นต้นเหตุที่ทำให้เกิดการต่อต้านจากประชาชนจำนวนมาก นอกจากนั้นแล้วยังพบว่าได้มีการแก้ไขกฎหมายเกี่ยวกับคุณสมบัติและมาตรฐานพนักงานรัฐวิสาหกิจ โดยเปิดให้บุคคลที่ถูกต้องคำพิพากษาให้จำคุก หรือรอลงอาญาสามารถเข้ามาเป็นพนักงานรัฐวิสาหกิจได้ นายอภิสิทธิ์กล่าวต่อไปอีกว่า ตนมีประเด็นที่อยากให้นายกชี้แจงกรณีการแจ้งบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินต่อปปช.คราวที่เข้ามาดำรงตำแหน่ง เพราะพบว่าการแจ้งทรัพย์สินซึ่งเป็นนาฬิกามูลค่าเรือนละ 2.5 ล้านบาท ไม่ได้ปรากฏอยู่ในบัญชี ทั้งที่ก่อนหน้านั้นช่วงที่มีการพิจารณาคดียึดทรัพย์ 4.6 หมื่นล้านบาท ตามการพิจารณาของคตส.และนายกให้การต่อศาลว่าได้ซื้อหุ้นจากพี่ชาย 20 ล้าน หุ้นมูลค่า 20 ล้านบาท แต่ชำระโดยเอาเงินปันผลไปให้ แต่ปรากฏว่างวดแรก 9 ล้านบาท แปลว่าเหลือหนี้อีก 11 ล้านบาท งวดที่ 2 เงินปันผล 13.5 ล้านบาท ไปเขียนเช็ค 13.5 ล้านบาท แต่ไปขีดค่าใหม่เป็น 11 ล้านบาท โดยอ้างว่าผิดพลาด และไปบอกศาลอีก 2.5 ล้านบาท ให้หลานไปซื้อนาฬิกา ในบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินที่นายกแจ้ง ระบุว่ามีนาฬิกา 9 เรือน มูลค่ารวม 1.8 ล้านบาท ขณะที่นาฬิกามูลค่า 2.5 ล้านบาท ไปอยู่ไหน นอกจากนี้ยังมีเงินปันผลอีก 60 ล้านบาท ท่านบอกว่าบังเอิญไปกู้เงินไปลงทุนทำสนามบอลสระว่ายน้ำ ซื้อทองคำแท่ง 13 ล้านบาท เครื่องเพชร 11 ล้านบาท เก็บไว้เป็นเงินตราต่างประเทศอีก 8 ล้านบาท สำรองเงินใช้ที่บ้าน 6 ล้านบาท ศาลถามว่าเงินดังกล่าวมีหลักฐานหรือไม่ ท่านบอกว่าไม่มีหลักฐาน ศาลก็ไม่เชื่อ จะจ่ายเงินก็ไปออกเช็คเป็นเงินสดไม่ต้องรายงานปปง.
อยากถามนางสาวยิ่งลักษณ์เป็นเรื่องจริงหรือไม่ หากเป็นเรื่องจริงบอกพวกตนว่าทำไมไม่ตรงกับที่แสดง มีการไปร้อง DSI เพื่อเบิกความเท็จ อยากถามว่าคดีไปถึงไหน และ 2 ปีที่ผ่านมาหลายคดีก็หายไป เพราะไม่สามารถอธิบายเรื่องของทรัพย์สิน การซื้อหุ้นได้ ดังนั้นเป็นประเด็นที่พวกผมไม่ไว้วางใจให้ท่านทำหน้าที่นายกต่อไป ผู้นำฝ่ายค้านกล่าว มากันที่ข่าวต่อไปค่ะ ปูตอบไม่ตรงคำถามมาร์คแจงสภาเศรษฐกิจดีขึ้น เน้นปราบทุจริต ย้ำกฎหมายนิรโทษไม่ฟื้น วันนี้เมื่อเวลา 10 นาฬิกาการประชุมสภาผู้แทนราษฎรเพื่อพิจารณาเรื่องด่วน ญัตติขอเปิดอภิปรายทั่วไป เพื่อลงมติไม่ไว้วางใจนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีเป็นรายบุคคล หลังจากที่นายอภิสิทธิ์เวชชาชีวะผู้นำฝ่ายค้านในสภาผู้แทนราษฎรลุกขึ้นอภิปรายไม่ไว้วางใจ นางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม โดยพุ่งประเด็นไปที่ปัญหาการทุจริตคอร์รัปชันและการที่รัฐบาลพยายามทำลายกลไกการตรวจสอบทุจริต จากนั้นนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมลุกขึ้นชี้แจงว่า วันนี้ถือเป็นอีกวันที่สภาทำหน้าที่ติดตามไม่ไว้วางใจดิฉัน ในฐานะนายกเรียนสมาชิกว่าการกล่าวหาตามหลักของรัฐธรรมนูญ และความรับผิดชอบในการทำหน้าที่ พร้อมชี้แจงในหลาย ๆ ข้อที่มีการเขียนมา2หน้ากระดาษ ญัตติอภิปรายไม่ไว้วางใจที่มีการถกเถียงกันก่อนอภิปราย ถือว่าข้อกล่าวหารุนแรง และไม่เป็นธรรมในฐานะหัวหน้าคณะรัฐบาล ที่ปฏิบัติหน้าที่มาในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ เรื่องการทุจริตนั้น รายละเอียดก็เพิ่งจะทราบในวันนี้ ขอเรียนว่าเป็นอุปมาอุปไมยการจะแจ้งข้อกล่าวหาตำรวจก็ต้องบอกว่าเรื่องอะไร ผู้ถูกกล่าวหาก็ต้องรู้ในประเด็นที่ถูกกล่าวหา ก็พยายามจะชี้แจงให้ครบถ้วน ขอเกริ่นเบื้องต้นก่อนเพื่อรับฟังสมาชิกหลาย ๆ ท่าน ในประเด็นแรก เรื่องเศรษฐกิจรัฐบาลเข้ามาก็เผชิญผันผวนทางเศรษฐกิจโลก ทั้งสหรัฐและยุโรป ปี 2556 เศรษฐกิจโลกขยายตัวต่ำที่สุดใน 4 ปี จากมาตรการผ่อนคลายการเงิน QE ส่งผลกระทบทำให้ค่าเงินบาทสูงสุดในรอบ 16 ปี กระทบต่อการส่งออกในภูมิภาค จากที่รัฐบาลเข้ามาเจอปัญหาวิกฤต และอุทกภัย แต่ก็สามารถพ้นจากปัญหาทำให้ GDP ขยายตัว 6.5% และรายได้ต่อหัวของประชากรเพิ่มขึ้น หลาย ๆ อย่างที่กล่าวหาว่าดิฉันไร้ภาวะผู้นำ ไร้สำนึก ไร้ความรับผิดชอบ ลอยตัวเหนือปัญหา ขอเรียนว่า ทั้งสถาบันนิติบัญญัติ ตุลาการ และองค์กรอิสระ ดิฉันก็ให้ความเคารพ และ 2 ปีที่ผ่านมา รัฐบาลก็ให้ความเคารพในระบอบประชาธิปไตย และพยายามให้พี่น้องประชาชนมีส่วนร่วมภายใต้ระบอบประชาธิปไตย ส่วนปัญหาคอร์รัปชัน รัฐบาลก็แก้ไขมาต่อเนื่อง เป็นนโยบายในข้อที่ 8 ทุกท่านก็คงจะทราบ และได้ดำเนินการมาหลายขั้นตอน ปลูกจิตสำนึก ประชาสัมพันธ์ เปิดตัวศูนย์ต่อต้านการทุจริตประจำกระทรวง มีการให้หน่วยงานราชการทุกหน่วย ตั้งศูนย์ปฏิบัติการต่อต้านคอร์รัปชัน เปิดโอกาสให้ภาคเอกชน ซึ่งขณะนี้ได้ให้กฤษฎีกา หาแนวทางให้เครือข่ายภาคเอกชนเข้ามาช่วยตรวจสอบ ร่วมกับการทำงานของรัฐบาล และยังมีอีกหลายเรื่อง ก็ต้องเรียนว่ากรณีที่ถูกกล่าวหา กรณีการยึดทรัพย์วันนี้คำพิพากษาถึงที่สุดแล้ว และให้เป็นเงินของแผ่นดินแล้ว เมื่อคดีถึงที่สุดแล้ว ข้อเท็จจริงใดๆที่ใช้ในการต่อสู้ จะระบุว่าเป็นเรื่องจริงหรือเท็จคงไม่ได้ เพราะเมื่อศาลตัดสินแล้วก็ถือว่ายุติแล้ว ส่วนเรื่องกฎหมายนิรโทษก็ไม่ได้เกี่ยวกับกฎหมายการเงิน และรัฐบาลก็ได้ยืนยันเจตนารมณ์แล้ว และวุฒิสมาชิกก็ไม่ได้รับร่างเรื่องนี้ ทางนี้รายงานแจ้งว่านางสาวยิ่งลักษณ์อภิปรายวกไปวนมา ก่อนจะอ่านโพยที่เตรียมมา โดยกล่าวถึงสภาวะเศรษฐกิจโดยรวมทำให้นายเจ๊อามิงโตอาหยง สสนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ลุกขึ้นประท้วง เนื่องจากไม่อยู่ในญัตติและไม่อยู่ในคำซักถามของผู้นำฝ่ายค้าน อย่างไรก็ดีนายเจริญจันทร์โกมลประธานในที่ประชุมได้อนุญาตให้นายกรัฐมนตรีชี้แจงต่อไปปิดท้ายกันที่ข่าวทวัฒน์ลั่นคิดจับสุเทพต้องทำอย่างรัดกุมหวั่นสถานการณ์บานปลายพลตำรวจตรีธวัชบุญเฟื่องรองเลขาธิการนายกรัฐมนตรีออกมาแสดงท่าทีเป็นห่วงการเคลื่อนไหวที่เลยเถิดเพราะยึดสถานที่ราชการมีความผิดฐานกบฏยืนยันรัฐบาลมีอำนาจในการบริหารราชการแผ่นดินเพราะมาจากการเลือกตั้งไม่ใช่จากเผด็จการแต่ปัญหาที่ผ่านมาเกิดจากการขาดความยุติธรรมในสังคมและที่รัฐบาลเรียกร้องการปฏิบัติที่เป็นมาตรฐานเดียวกันจากองค์กรอิสระคือศาลรัฐธรรมนูญดังนั้นทางออกของประเทศไทยคือสังคมทุกภาคส่วนต้องยอมรับความจริงว่าสิ่งที่เรียกร้องชอบธรรมหรือไม่และการเคลื่อนไหวการชุมนุมแบบไทยๆคือไม่พอใจก็ปิดถนนย่อมส่งผลต่อสังคมเศรษฐกิจและการเมืองอีกทั้งกลไกการควบคุมหากมีมาตรฐานสังคมจะสามารถขับเคลื่อนไปได้จึงต้องเร่งแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นพลตำรวจตรีธวัชกล่าวนอกจากนี้พลตำรวจตรีธวัชยังเปิดเผยอีกว่าการประกาศพรบมั่นคงเพิ่มเติมเป็นองค์ประกอบหนึ่งในการควบคุมมวลชนเมื่อประชาชนเห็นผลกระทบที่จะตามมาจากการชุมนุมขณะที่สื่อมวลชนก็เสนอข่าวอย่างเป็นธรรมและเป็นกลางคาดว่าจำนวนจะลดน้อยลงกว่าช่วง2วันที่ผ่านมาซึ่งการประกาศพรบมั่นคงในพื้นที่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการเพราะเป็นห่วงเรื่องการปิดท่าอากาศยานสุวรรณภูมิจึงต้องป้องกันไว้ดีกว่าแก้สำหรับกรณีที่มีหมายเพื่อจับกุมนายสุเทพเทือกสุบรรณอดีตสสพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งเป็นแกนนำผู้ชุมนุมรองเลขานายกกล่าวว่าหากเจ้าหน้าที่จะเข้าไปจับกุมนายสุเทพต้องพิจารณาอย่างรอบคอบเนื่องจากกฎหมายมีเงื่อนไขของระยะเวลาที่จะดำเนินการได้อยู่และอาจส่งผลกระทบที่รุนแรงตามมาในส่วนเรื่องผู้ชุมนุมถามกลับว่าขนาดทางรัฐบาลยังไม่เคารพศาลดังนั้นม็อบไม่ควรเคารพรัฐบาลพลตำรวจตรีธวัชชี้ว่าศาลรัฐธรรมนูญไม่ใช่ศาลยุติธรรมมีที่มาที่ไปชัดมาตรฐานของคำวินิจฉัยไม่เป็นกลางซึ่งเป็นศาลที่วิจารณ์ได้และหลายฝ่ายก็วิจารณ์มาโดยตลอดและการที่นายสุเทพประกาศว่ารัฐบาลเป็นโมฆะเป็นเรื่องที่นายสุเทพคิดไปเอง 100% ติดตามรับฟังรู้ทันข่าวกับ AECNews ได้ใหม่ค่ะ
AEC News for Intelligence.